คนไหนที่ ไม่อยากเดินก็สามารถมีรถบริการรับส่งเนาะ ที่จอดรถรับส่งนะครับนี่เห็นไหมครับ มีรูปปั้นม้าสองตัวสังเกตง่ายๆนะครับ เห็นไหมฮะ กำลังขึ้นรถกัน เดี๋ยวพอดีผมจะออกไปเส้น ศูนย์โซนอาหารนะฮะอยู่ฝั่งที่ด้านซ้ายมือ ห้องน้ำอยู่ฝั่งด้านนี้ใช่ไหมห้องน้ำอยู่ขวามือ ตรงนี้มันจะเป็น
เขาเจ๋งแล้ว
ฮะอ๋อ โซนนี้จะเป็นโซนอาหารนะครับฝั่งนี้จะเป็นโซน นั่งรับประทานอาหารได้มีบริการโต๊ะ พากันซื้อตรงนั้นตรงไหนก็สามารถซื้อแล้วก็รับประทานได้เลยนะนี่ที่นั่ง โซนอาหาร อยู่ใกล้ๆจุดจอดรถจุดจอดรถมีหลายที่ครับเนี่ย ตอนนี้อยู่ประมาณ3 ทุ่ม คนก็ยังเดินอยู่นะครับแม่ค้ายังไม่ได้เก็บร้านอาหารกัน
นี่คือบริเวณของฉัน
เลือกซื้อได้เลยครับในโซนอาหารนะ อยู่ โซนอาหารอยู่ติดกับ เซเว่นอีเลฟเว่น ติดกับ โรงรับจำนำ Easy Money นะครับ
ทำไมเอาถุงพริกให้ถุงอยู่ข้างหลัง
เยอะแยะนะครับของ นี่คือเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ใกล้ๆผมจบคลิปแค่นี้นะครับ